สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปติดต่อกันเลยนะครับ FC ถามมาว่านะครับพี่ครับผมใช้ลำ6มิลครับตามนี้ตามคอมเมนต์นี้เลยครับผมใช้ลำ6มิลผมต้องจูนแก๊สยังไงครับ FC ยังงงอยู่เพราะมือใหม่นะครับแต่ไม่เข้าใจนะครับผมจะบอกให้นะครับเพื่อนๆครับแล้วแต่ท่านจะทำลำขนาดเท่าไหร่ครับ ลำเบอร์1เบอร์2เบอร์3หัวโดม8มิลนะครับหรือว่า7.95 ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็8 6มิล8มิล10มิล12มิล16มิลหรือว่าลูกขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับการจูนแก๊สครับมันจะจูนเหมือนกันหมดเลย แล้วนะครับการจูนแก๊สนะครับมันจะอยู่ที่ว่านะครับเราใช้ระบบแบบไหนนะครับท่อรังเพลิงสั้นยาวขนาดไหนนะครับเพราะบางตัวบางอย่างครับเพื่อนๆสมาชิกครับเราต้องเข้าใจด้วยครับหัวป้อนแก๊สนะครับหัวป้อนแก๊สตั้งแต่หัวป้อนแก๊สเป็นบอลวาล์วหัวป้อนแก๊สเป็นวาล์วออโต้ครับถ้าท่านใช้กับระบบไหนแล้วนะครับท่านต้องใช้กับระบบนั้นครับห้ามไปใส่อีกระบบหนึ่งนะครับเพราะว่า ไงครับเพราะว่าท่อรังเพลิงสั้นยาวมันไม่เหมือนกันกลวยสั้นยาวมันไม่เหมือนกันแก๊สที่มันเข้าไปครับความอั้นอากาศมันจะไม่เหมือนกันการโฟแก๊สมันจะไม่เหมือนกันบางครั้งนะครับเอาไปใส่แล้วมันจะไม่ติดนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยครับถ้าท่านแบบไหนทำแบบไหนแล้วครับพยายามนะครับให้ใช้ของใครของมันไปเลยครับมันจะดีที่สุดนะครับมันจะไม่เกิดปัญหาคือติดบ้างไม่ติดบ้างพอติดแล้วมันจะไม่แรงนะครับถ้าติดแล้วมันแรงมันก็ดีไปถ้าไปใส่อันอื่นนะครับเมื่อกี้ครับก็คงเข้าใจครับ FC คือไม่เข้าใจว่า พอไปทำ6มิลแล้วนะครับเราจะจูนแก๊สเหมือนกับตัวอื่นหรือเปล่าจะจูนยังไงมันก็จูนเหมือนกันหมดทุกอย่างครับเพื่อนๆสมาชิกครับเพราะว่าระบบเดียวกันอย่างกับเหมือนกับที่เราใช้บอลวาล์วถ้าเกิดว่าเราใช้บอลวาล์วหน้าหลังครับเราใช้แก๊สหน้าหรือแก๊สท้ายก็แล้วแต่ครับเราจูนแก๊สครับถ้าเกิดว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ชำนาญในการจูนแก๊สท้ายครับให้ไปจูนแก๊สด้านหน้าก่อนนะครับเอาไปหัวบอลแก๊สไปใส่ด้านบอลวาล์วหน้าแล้วก็จูนนะครับพอมันติดครับพอเราจูนแก๊สหน้าติดแล้วครับเราก็เปลี่ยนมาใส่แก๊สท้ายนะครับมันก็จะติด วิธีการถูกต้องที่สุดนะครับในการจูนแก๊สนะครับ เราต้องจูนติดทั้ง ด้านหน้าและก็ด้านท้ายครับนั่นแหละคือการจูนแก๊สที่ถูกต้องครับต้องติดทั้งข้างหน้าแล้วก็ติดทั้งข้างหลังเวลาเราสับเปลี่ยนนะครับนั่นคือจะถูกต้องที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจูนด้านหน้าแล้วนะครับมันติดพอมาใส่ด้านหลังนะครับฉีดแก๊สแล้วเสร็จปุ๊บครับมันไม่ติดนั่นก็คือยังจูนแก๊สจูนเข็มยังไม่ได้ครับเราต้องจูนให้ได้ทั้งหน้าทั้งก็ข้างหลังนะครับนั่นจึงจะถูกต้องที่สุดนะครับแล้วทีนี้นะครับ พอท่านจูนติดแล้วครับไม่ว่าท่านจะใช้6มิล8มิล10มิลก็แล้วแต่ครับพอมันติดแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักไอ้เพื่อนๆสมาชิกบางท่านไม่เข้าใจครับแก๊สผมเคยพูดไปหลายๆครั้งขอไปครับลำและลูกครับผมเคยพูดหลายๆครั้งครับลูกเล็กครับมันความแรงมันจะน้อยกว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่มันจะแรงกว่าลูกเล็กครับ6มิลครับมันจะแรงน้อยกว่า8มิล8มิลมันจะแรงน้อยกว่า10มิล10มิลมันจะแรงน้อยกว่า12มิล12มิลมันจะแรงน้อยกว่า16มิลยิ่งใหญ่ยิ่งแรงนะครับพี่ครับแล้วทีนี้พอเราจูนแก๊สได้หมดแล้วครับทีนี้เราสามารถเปลี่ยนลำได้หมดครับท่านจะเอาลำกี่มิลก็แล้วแต่ใส่ไปเลยครับท่านมานี้ฉันไม่ชอบ6มิลท่านใส่8มิลพอเล่น8มิลไปท่านไม่ชอบฉันชอบ12มิลท่านก็เอาลำ12มิลมาใส่ครับรับรองว่ามันจะติดเหมือนกันหมดทุกอย่างครับไม่จำเป็นว่าพอเราใส่8มิล6มิลแล้วนะครับพอเราเปลี่ยนลำ12มิลพอเราเปลี่ยนลำ10มิลหรือ12มิลมาใส่ครับมันจะไม่ติดมันไม่ใช่ครับถ้ามันเราจูนแล้วครับถ้ามันติดมันก็จะติดตลอดแต่ถ้าเกิดว่าที่มันไม่ติดเพราะว่าอะไรครับเราต้องไปดูขั้ว spark ด้วยนะครับขั้ว spark นะครับว่ามันห่างหรือเปล่าผมเคยเน้นย้ำหลายๆครั้งแล้วว่าขั้ว spark นะครับพอใช้ไปนานๆครับท่อรังเพลิงมันร้อนนะครับพอยิงไปหลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับท่อรังเพลิงมันร้อนเกิดจากการสะสมครับแต่ทีนี้เป็นไงครับพอร้อนเสร็จปุ๊บท่อรังเพลิงมันก็ขยายตัวนะครับท่อนะครับมันโดนความร้อนมันก็จะขยายตัวพอขยายตัวเสร็จปุ๊บครับ ขั้ว spark นะครับมันก็ขยายตามท่อครับทำให้มันห่างเลยไม่ติดนะครับเราต้องไปดูขั้ว spark ด้วยว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับก่อนที่จะไปดูอย่างอื่นนะครับอันดับแรกครับถ้าเราจูนแก๊สแล้วเล่นไปแล้วสักพักแล้วครับมันไม่ติดไม่ต้องไปดูอย่างอื่นครับดูเปิดดูขั้ว spark ก็พอครับว่าขั้ว spark มันติดหรือไม่ติดตอนนั้นเองครับถ้าไม่ติดก็เขี่ยไอ้เข้ากันหากันนิดนึงนะครับเพื่อให้มันติดนะครับ ก็คงจะเข้าใจครับคลิปนี้สั้นๆแล้วกันครับสำหรับ FC ที่ขอมานะครับว่าจูน6มิลต้องจูนยังไงครับต้อง6มิลลำ6มิลครับวันนี้ผมอธิบายเข้าใจครับมันไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้า เรา พยายามศึกษานะครับก็ผมไม่ต้องพูดซ้ำเลยนะครับคงจะเข้าใจครับคลิปนี้มีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับถ้าได้ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆครับมีสาระตลอดมาลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ